สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวก็ตกหมกหลุด
กำลังกันนิ่งอยู่ช่วงนี้
นิ่งทำไม
ก็นิ่งไง
นิ่งทำไมล่ะครับ
อึ้งกับช่วงนี้ยูโร 2012 มาแล้วไง
บ้าแล้วยิ่งยูโรเขาต้องยิ่งคึกคัก
เหรอ
แบบนี้
โอ้ นั่นมันอินเดียแดงพี่
ดูครับแต่งตัวมาเต็มจะเชียร์บอลแล้ว
โอ้โหนี่มันทีมชาติอะไรพี่
นี่ไง
อะไร
ลายหมากรุกไง
อ๋อ
ตีนี่แดด
ไม่ใช่พี่
แกไม่เคยดูหรอกบอลพี่เขาดูลึก
ตีดินแดดมันแดง
ฮะ
แดงเขียวๆอะไรเหลืองๆไม่รู้
เรียกกาโน่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์ของฟุตบอลบ้าง
อย่างก็ นี่ไงผม โคแอด
โคแอดอะไร
คาราบาวทุยโคเอเชียไง
อ๋อนี่ขาวแดงนี่หมากรุกโครเอเชีย
อันนี้ของจริงเลย
โอ้โหนี่ยอมไม่ได้นี่เขาเตะกันกี่เดือนเนี่ยยูโรเนี่ย
ครับ แต่ก็4 5 6 เดือนนะพี่
4-5-6 เดือนเหรอ
ไม่ถึง
เดี๋ยวต้องไปหาซื้ออุปกรณ์มานะครับ adapt ตัวเองหน่อยให้มันเข้ากับเทศกาลฟุตบอลยูโรนะครับแต่ว่าวันนี้ครับกลับมากับรายการเชียงรายยูไนเต็ด
ครับ ครับ
TV ปี 2 ของเราเนี่ยนะครับอัดแน่นไปด้วยความบันเทิงครับเสิร์ฟถึงที่เลยนะครับ2 ทุ่มกว่าแบบนี้
เป็นประจำทุกวันพุธนะครับเราก็จะมาสองคนนี่แหละพี่โจโจ้และก็กาโน่นะครับ
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊นะครับรวมถึงกับภารกิจกว่างโกออน
ครับ กำลังเข้มข้นมากแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว
วันนี้ครับเราได้เขาเรียกว่าผู้เล่นที่มีส่วนร่วมนะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในทีมเชียงรายยูไนเต็ดอีกคนหนึ่ง
ครับ แล้วเป็นบุคคลที่สำคัญด้วยเป็นคนที่เล่นบอลประสบการณ์เนี่ยไม่ต่ำกว่า2
ครับผม
วัน
ถุยใครก็จะซื้อมาล่ะ
มาก กว่านั้น
มากกว่านั้นนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยรู้จักเขาดีอยู่แล้วกับเน็ตกฤษฏีประกอบของ
ครับ หรือว่าแมวเจียงฮายนั่นแหละ
ไอ้ยาดูซิว่าวันนี้เนี่ยเขาจะไปทำอะไรนะครับกับการมอบภารกิจกว่างโกออนนะฮะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อวันที่
ครับ
11 มิถุนายนที่เพิ่งผ่านมา
มีอะไรครับพี่โจ
เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับแฟนคลับแฟนบอลของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าเป็นวันครบรอบนะครับก็ต้องขอ
ครับ ก็ร่วมรำลึกนะครับแล้วก็คิดถึงอยู่ในใจเราเสมอแน่นอนนะครับกับพลพรรคกวางซงทุกคนนะครับ
ครับผม นะฮะ ครับผมแต่ว่าช่วงนี้ครับรายการของเรารออยู่แล้วนะครับความบันเทิงเพียบเลยนะฮะเริ่มต้นกับเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊คครับ
ครับผม ไปเฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆพลพรรคกวางซงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊ะเหมือนเช่นเคย ช่วงนี้ช่วงฟุตบอลยูโร ดูฟุตบอลยูโร ดูให้เป็นศิลปะ อย่าดูเพื่อการพนัน ระวังจะไม่เหลืออะไร เขามีกบตัวหนึ่งครับผม วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงการฟุตบอลไทยเหมือนเช่นเคย วันที่ 9 ที่ผ่านมาในศึกโตโยต้าลีกครับ ทางสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดได้ออกบ้านไปเยือนกำแพงเพชร FC ซึ่งตลอด 90 นาทีสู้กันอย่างดุเดือดกวางกับกำแพ งวางกระแพงวางกระแพงแต่ทำอะไรกันไม่ได้ต่อเวลาอีก120 นาทีก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นักกีฬาเป็นตะคริวแต่ตะคริวนั้นก็หายเข้าไปสู่ในช่วงจุดโทษทางสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดสุดเจ๋งยิงชนะไปถึง4-2 ในแมตช์นี้ก็ขอตบมือให้กับนักกีฬาฟุตบอลจังหวัดเชียงรายและแฟนคลับทุกคนด้วย และตอนนี้ทุกคนกำลังลุ้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์ของทุกคนในการแข่งขันศึกไทยพรีเมียร์ลีกระหว่างชลบุรี FC และเชียงรายยูไนเต็ดอีกสักครู่ทุกคนจะได้รู้ผลกันว่าเชียงรายและชลบุรีใครจะคว้า3แต้มได้และวันนี้แจ๊ะมีช่วงพิเศษของแจ๊ะมาแนะนำคือช่วงแจ๊ะแจกคลิปไปติดตามกันครับ
係要掌握個時間等等都要好好，所以佢頭先係失咗。
ครับเรามาดูคลิปการแข่งขันปิงปองขั้นเทพ
咁但係相反啊，現時歐洲嘅運動員咧，
ระหว่างฝ่ายแดงและฝ่ายแดง
比賽都用呢板啦，放放下突然間削一板咧，令到你難以亦都
นี่คือการแข่งขันฝ่ายแดงเสิร์ฟไปแล้ว ตัดกันไปตัดกันมาดูครับขาหรืออะไรเนี่ยโอ้โหใหญ่กันจริงๆนี่ครับฝ่ายแดงตบไปตบไปเขาทำอะไรไม่ทำตีลังกาครับนี่คือความสุดยอดของเขาความสามารถพิเศษไม่สามารถให้ใครทำได้
應付嘅。嗱，呢板靚啊，再一板發力，好衝噶，陳新華夠埋一個車身，再一個板豆，再夠埋㗎，再放高，盡量表演。嗱，許增才呢板咧，再嗱呢板
สักแป๊บตบไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่ง นั้นวิ่งขึ้นโต๊ะวิ่งขึ้นโต๊ะเสร็จปุ๊บหอมแก้ม
就係縮矮仔啦，俾佢嗱。
แม่น่าเสียดายจริงๆไม่หอมครับฝั่งลุกขึ้นมากับรอยยิ้มอันสุดสวยและสุดหล่อของเขานี่คือการแข่งขันปิงปองขั้นเทพและหวังว่าทุกคนคงจะชอบในช่วงแจ๊ะแจกคลิปสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาของบิ๊กแจ๊ะแล้วลองติดตามกันดูว่าสัปดาห์หน้าแจ๊ะจะเอาอะไรมาฝากคลิปอะไรมาฝากคลิปเกี่ยวกับอะไรมาฝากเกี่ยวกับกีฬาอะไรเกี่ยวยังไงเกี่ยวยังไงไม่รู้ครับสัปดาห์หน้าติดตามกันใหม่ในช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊ะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
如果陳新華呢個波自己唔講啊，俾許增才擋翻個仲精彩啊！咁變咗佢就攞唔翻個擋喎。
เจียงฮายยูไนเต็ดมันยังมาเด็ดแต่นามันตึงเฮ็ดแต่ว่าอันพญากวางสูง
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตอนนี้เราต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงของภารกิจกว่างโกออนครับ
ภารกิจซ่าท้าใจกว่างนะฮะและวันนี้เราก็มาอยู่ที่ช็อปเด่น5นะฮะของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดครับ
วันนี้เราออกจะมาเป็นแบบทางการสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากรายการ
ครับ
Tonight Show นั่นเองฮะ
นั่นคืออาต้อยไตรภพนะครับ
ต่อยไตรภพอีกละ เขาชื่อต่อยไตรภพ
อ้าวเริ่มขนาดนี้
พวกเรานี่ ต่อยไตปลา
ทำไมครับ ไตภพไตภพเอาอิ่มเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้ครับเราอยู่ในช่วงกว่างโกออนทั้งที
ครับ
เราต้องมีแขกรับเชิญครับ
มีอยู่แล้วนะฮะและแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ถูกต้องครับวันนี้เราเข้ารายการแบบสดๆตรงนี้เลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเน็ตกฤษฏีประกอบของ
ครับ ของ เนสสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่อันดับแรกชนแก้วกันก่อน
นะฮะน้ำเชื่อมสัมพันธ์
ถูกต้องอ้าวหมดแก้ว
ครับผม ฉี่ราดนะครับ
แน่นอนครับวันนี้คือผู้ร่วมรายการของเราแขกรับเชิญในช่วงภารกิจกว่างโกออนนั่นเอง
คือมีคนวอนมานานมากอยากให้พี่เน็ตเนี่ยมา
ครับผม
กฤษฎีประกอบของ request เลยต้องเป็นคนนี้
ถูกต้อง
Facebook ของสโมสรของเราของรายการ
ยิ่ง
TV
สวัสดีทักทายผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับผมกฤษฎีประกอบของครับแบ็กซ้ายครับ
ครับผม นี่เป็นแบ็กซ้ายด้วย
ครับ
นะฮะพูดถึงเน็ตกฤษฎีประกอบของย้อนกลับไปในสมัยเด็กๆพี่เน็ตเป็นคนที่ไหนโดยกำเนิดอะไรยังไง
ผมเป็นคนอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับ
ครับ โอ้เป็นคนบ้านเฮาละกะละกะตอนเด็กๆพี่เน็ตโตที่เชียงรายเป็นคนอำเภอเทิงตอนนั้นโตมาในครอบครัวอะไรเป็นไงประมาณไหน
ตอนนั้น ครอบครัวมีพี่น้องคนหนึ่ง
ครับ
เป็น
ครับ
พี่ชาย
ครับ
เรียนอยู่ที่กรุงเทพเป็นนักฟุตบอล
ครับ ครับ
ครับเหมือนเป็นแบบเป็น
ไอด
แรง
ไอ
อล
บันดาลใจอยู่แล้วเนาะ
ดอลของผมอะไรเงี้ยครับผมไปเตะบอลแถวเชียงรายอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็จะไปด้วยตลอด
เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ชอบแล้วก็รักกีฬาตอนนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของการที่เล่นฟุตบอลเนี่ยนอกจากเห็นพี่ชายแล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เราอยากจะเตะบอลตอนนั้น
ครับชอบ ก็ชอบครับชอบมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับเล่นมาตั้งแต่เด็กครับ
ครับผมแล้วไปรู้ตัวเองตอนไหนครับว่าเฮ้ยฝีไม้ลายมือฝีเท้าของเราเนี่ยมันเข้าท่าเข้าทีเพราะว่าปกติเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กผู้ชายหลายๆคนนะมันก็เตะเล่นกันอยู่แล้วเป็นบอล
เล่นเป็นออกกำลัง
ครับผม
พลาสติกแต่ว่าทีเนี้ยมีแววหรือว่าใครมาเห็นแววเราทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฝีมือของเน็ตใช้ได้
กายอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะมุ่งไปทางนี้อะไร
ตอนนั้นมีอาจารย์ที่เชียงรายครับ
ครับ
ผมมาคัดตัวเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงราย
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเล่นฟุตบอลมาเรื่อย
ครับผมเล่นมาเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสเข้ามาคัดตัวที่จังหวัดเชียงราย
ๆครับ
ครับ
ก็มีอาจารย์เนี่ยมาแนะนำว่ามาคัดตัวอะไรเงี้ยก็มาคัดตัวที่เชียงรายแล้วก็ติดเป็นตัวจังหวัดตอนนั้นก็แบบเป็นตัวสำรองมั่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็คือว่าจากการที่เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกฤษฎีประกอบของเตะบอลเล่นไก่กาไป
ครับผม ครับ
ทั่วไปเล่นกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้
ธรรมดาตัว อยู่ดีๆไปคัดตัวแล้วติดเป็นตัวจังหวัดเลย
ครับผม
ตอนนั้นคาดหวังอะไรไหมที่เราไปคัดหรือว่าเฮ้ยอยู่ดีๆฟุกได้มาได้ไง
ก็คาดหวังเหมือนกันว่าอยากติดทีมเชียงรายอะไรเงี้ยแต่ว่าฝีเท้าแบบตอนนั้นฝีเท้าเราก็อาจจะยังไม่ถึงแบบระดับนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็มาคัดก็คาดหวังว่าอยากมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่ติดทีมจังหวัดอะไรเงี้ยครับความฝันแต่เด็กแบบอยากติดทีมจังหวัดสักครั้งอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
แล้วตำแหน่งนะครับที่เริ่มเล่นครั้งแรกใช่แบ็คซ้ายหรือเปล่าทุกวันนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับตำแหน่งที่ผมเล่นเชียงรายอ่ะตำแหน่งศูนย์หน้าครั้งแรกที่ผมมาคัด
ศูนย์หน้าเลยเหรอครับ
ศูนย์หน้า
ตอนนี้ติดตัวเชียงรายได้เป็นศูนย์หน้าเลย
ครับผมมาคัดศูนย์หน้า
โอ้โห แล้วตอนนั้นเป็นไงครับฝีมือหรือว่าผลงานในช่วงที่เป็นตัวจังหวัดเชียงราย
ตอนช่วงแรกผมยังไม่ค่อยได้ลง
อืม
ที่ ติดช่วงแรกครับ
ครับ
ครับ
เพราะ เพราะผมไปเล่นข้ามรุ่นเขาอายุแบบห่างกว่าผมอะไรเงี้ย
ครับผมเราเด็กกว่าว่างั้น
เขาเด็กกว่าครับ
อืม
เขาก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยไว้ใจในฝีไม้ลายมือเราเท่าไหร่นะฮะ
ครับผม ครับ
ครับ
หลังจากนั้นครับที่ได้เป็นตัวทีมจังหวัดเชียงรายเรียบร้อยแล้วเส้นทางของการเล่นฟุตบอลกฤษฎีประกอบของเดินทางไปทางไหนต่อ
ของผมก็เล่นบอลตลอดเล่นบอลตอน แล้วก็ไป ผมจบม.6 ผมไปเรียนที่เชียงใหม่พระราชเชียงใหม่
ครับ ครับ
ครับ
ได้ครึ่งเทอมอ่ะครึ่งเทอมแล้วมันมี
ครับ
แล้วก็เพื่อนผมอ่ะแนะนำผมว่าพรุ่งนี้ จะมีไอ้ทีมชาติชุดปีโอลิมปิกมาคัดที่สนามสมโภช700 ปีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็คุยกันก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
แล้วก็แต่เพื่อนผมไปคัดก็เลยชวนผมไปด้วย
ให้ลองไปด้วยกันดีกว่า
ประมาณนั้นครับแล้วผมก็ไปคัดแหละก็ไปคัดกับเขาคัด แบบคัดครึ่งกลางไม่แบบไม่เสร็จอ่ะ
อ่า
แล้วก็ผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้
อืม
แล้วก็ผมก็กลับมามหาลัยผมก็ไม่ติดแน่อะไรเงี้ยไม่ได้คิดนะ
ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราคัดก็ไม่ได้คัดเต็มที่กับ
ไปขำ
ครับ
เขาด้วย
ครับ
แต่คือเราก็แอบหวังเล็กๆโดยการที่ทิ้ง
ๆครับ
ก็หวังทิ้งเบอร์โทรไว้ปุ๊บแล้วก็ตอนนั้นผู้จัดการทีมชาติอ่ะเขาโทร
เบอร์โทรไว้ ครับ
ครับ
หาผม
ครับ
โทรมาแล้วก็พูดว่าอยากติดทีมชาติไหมอะไรเงี้ย
โอ้โห
อืมโอ
โทรมาหาผม
้
นี่ถือว่าไม่ได้เป็นโอกาสธรรมดาเลยตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างเฮ้ยใครอำใครแกล้งหรือ
ครับผม ก็นั่นแหละผม
อ่ามันก็มี
เปล่า
ตอนแรกผมนึกว่าอำตอนนั้น
แหละอ่ะ
อ่า
เอ้ยคนมีอาจารย์โทรมาอำหรือเปล่าอะไรเงี้ยปุ๊บ
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าอยากติดทีมชาติไหมอยู่ไหนอะไรเงี้ยผมบอกอยู่วิไลพละ
อ่า อืมครับ
เขาก็ขับรถตู้มาหาที่วิไลพละ
โอ้โห
โอ้โห ถึงที่
ครับผมขับมาถึงที่เลยแล้วก็บอกผมว่าให้เตรียมตัวนะอีก 2-3 เดือนจะโทรมาอีกทีนึงให้ไปเก็บตัวที่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ก็ช่วงนั้น
ผมก็รอแต่ว่าแกไม่ถึงโทรมาเลย2 เดือนแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ประมาณ2 เดือนกว่าแกโทรหาผม
อืม
ครับ
แล้วก็ชีวิตก็เปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ก็เลยได้ไปติดทีมชาติชุดอะไรนะครับ
ครับผม ปรีโอลิมปิกครับ
ปีโอลิมปิก
เรียวปิกโอ้
ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วกับชีวิตของนักฟุตบอลที่แท้จริง
ครับผม ครับ
ครับ
ตอนนั้นเราคิดไหมว่าเฮ้ยเราจะเอาดีทางด้านฟุตบอลจริงจังแล้ว
คิดผมคิดว่า ก็ไปคือไปกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ได้เรียนด้วยเล่นบอลด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับผมตอนนั้นที่เมื่อกี้ย้อนกลับไปนิดนึงว่าเรียนวิไลพละได้เท่าไหร่นะฮะ
ครับผม ได้ไม่ถึงเทอม
ครึ่งเนอะ
ไม่ถึงเทอมแล้วก็ไปติดทีมชาติ
ครึ่งเทอมครับ ครับผม
หลังจากนั้นย้ายไปเรียนที่กรุงเทพต่อตอนนั้นไปเรียนต่อที่ไหนฮะ
ครับผม เรียนที่มหาลัยศรีปทุมครับ
ศรีปทุม
ครับ
อืม
ศรีปทุมนี่ก็ขึ้นชื่อคุณผู้ชมครับ <laughs> เรียกได้ว่ารวบรวมเหล่าบรรดาขุนพลนักฟุตบอลไว้เต็มมหาวิทยาลัยไปหมด
ครับผม เมื่อก่อนพวกแบบจะดึงแบบพวกทีมชาติพวกดัสกรพวกอะไรนี้ไปเล่นนะครับ
ใช่นะฮะ
แต่ตอนนั้นผมไปมหาลัยศรีปทุมก็ยังไม่ลงเพราะทีมชาติเยอะ
อืม
ผมแบบประมาณเด็กบ้านนอกเข้าไปใหม่ๆอะไรเงี้ยฝีเท้าอาจจะยังไม่ถึง
ครับผม
แล้วรุ่นที่พี่เน็ตเล่นล่ะฮะทีมชาติรุ่นพรีโอลิมปิก
ครับผม
รุ่นเป็นรุ่นเดียวกับใครบ้างครับ
ตอนนั้นใครที่เป็นดาว
ตอนนั้นที่นี่ตอนนั้นผมแบกอายุเล่น3 ปี
ครับ
ครับ
เรื่องลุงโลด
โอ้
ณรงค์ชัยพิษพงศ์ดัสกรครับนะครับ
โอ้โห นะ ก็เป็นรุ่นๆกันนะครับที่เรียกได้ว่ามีฝีไม้ลายมือทั้งนั้นเลย
ครับผม ครับ
ครับ
นะครับหลังจากที่ได้อยู่ชุดปรีโอลิมปิก
ทีมชาติไทยครับ
ครับผม
เสร็จจากนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนทางของกฤษฎีประกอบของพี่เน็ตไปยังไงอะไรยังไงต่อ
ครับ
ตอนนั้นโค้ชของปีโอลิมปิกอ่ะคือวิทูล
ครับ
กลิ่นพลศักดิ์
โอ
ครับ
แก้เป็นตอนนั้นแกเป็นเฮดโค้ชของไอ้ตำรวจหรือไอ้อินซีตอนนี้ครับอินซี
ครับผม
ครับอินซีเป็นตำรวจ
ตำรวจครับ
สมัยนั้นเรียกสโมสร
แก ตำรวจครับผม
ตำรวจ
คือแนะนำให้ผมไปเล่นว่าเอ้ยขาดตำแหน่งนี้อยู่ขาดตำแหน่งแบ็กซ้ายชวนให้ผมไปเล่นทีมตำรวจ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ครับผมก็เล่นตำรวจเล่นได้2 เดือน แล้วก็มันจะมีแบบ เอาบุคคลภายนอกเนี่ยเข้ารับราชการตำรวจ
ครับ
ครับ
พอดีผมได้โอกาสนั้นมาอะไรเงี้ยได้โอกาสเข้ารับราชการตำรวจจากนั้นผมก็เล่นทีมตำรวจ
ครับ
จาก ปี 46
ครับ
ถึงเนี่ยครับก่อนที่ย้ายมาเชียงรายนะครับผมเล่น
ครับผม
ถือว่านาน
ก็คือยาวเลยกับตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วย
นาน ครับ ครับแบ็กซ้ายครับ
อินซีเพื่อนตำรวจโปรไฟล์ของพี่เน็ตอ่ะ
ครับ
ดีมากกับอินซีเพื่อนตำรวจเป็น
ครับ
ครับผม
ทั้งกัปตันทีมด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่า
ครับ
ครับ
ก็
ครับผม
ถือเป็นตัวหลักของทีมนะครับ
ถูกต้องตอนนั้นใช้เวลาอยู่ที่อินซีเพื่อนตำรวจประมาณกี่ปีครับพี่เนต
ประมาณ 8-9 ปีครับ
8-9 ปี
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนอยากจะทราบจริงๆเลยว่าจุดเปลี่ยน
ครับ
กับการที่คนคนหนึ่งเนี่ยอยู่สโมสรนั้นมาระยะเวลาประมาณเกือบ10 ปีว่าอย่างนั้น
ครับผม
ครับผม
จุดเปลี่ยนตรงไหนครับที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะกลับมาบ้านเรามาเล่นให้กับเชียงรายยูไนเต็ด
จุดเปลี่ยนนี่ไม่คือแบบตั้งแต่2 ปีก่อนแล้ว
ครับ
ครับ
มีทางพี่ป๊อปครับพี่ป๊อ
ครับ
ครับ
ปเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยติดต่อผมมาทีนึงแล้วคือผมไม่อยากกลับมาเล่นให้บ้านเกิดตอนนั้นทีม
ครับ
ยังไม่มีเชียงรายยูไนเต็ด
ครับ
ครับ
ก็ไม่มีทีมไหนที่ติดต่อมาอะไรเงี้ยพอมีเชียงรายขึ้นมาปุ๊บเชียงรายก็ติดต่อมาตอนนั้นอยู่D2
อ่า ครับ
ครับ
ผมก็อยากมาแต่ว่าทางผู้ใหญ่คุยกันแบบไม่รู้เรื่องเพราะผมมีสัญญาที่ตำรวจอยู่อะไรเงี้ยครับ
เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ไป
ครับผมครับ
ครับ
นะครับจนทางผู้ใหญ่คุยกันลงตัวเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
เราไม่รีรอเลยที่จะกลับบ้าน
ครับ
ครับ
ทางตำรวจก็โทรมาถามผมว่า
ครับ
อยากมาเล่นเชียงรายเหรออะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าผมอยากมาเล่นอยากกลับบ้านอยากมาเล่นให้บ้านเกิดอะไรเงี้ยปุ๊บเขาก็แบบไม่ได้ห้ามอะไรเงี้ยเขาก็เลยปล่อยมา
อ่า ครับผม ก็เลยกลับมาครับหลังจากที่ได้มาสัมผัสกับเชียงรายยูไนเต็ดเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหมครับพี่เน็ต
ครับผม เหมือนครับ
ตอนนั้นที่ก่อนที่จะมาที่สโมสร
เหมือนอยู่ ครับผม
ของเราเนี่ยตอนนั้นคิดไว้ยังไง
ครับ คิดไว้ว่าแบบเชียงรายแบบเป็นทีมไม่ใหญ่มาก
ครับ
ครับ
แต่ว่าแบบอาจจะแบบมีความอบอุ่นอะไรเงี้ย
อืม
คนในทีมเยอะอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ทำพอมาสมัครจริงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ดีครับแบบ บรรยากาศในทีมอะไรเงี้ยครับดี
ในรวมถึงในสนามด้วยแฟนบอล
ครับผม ถูกต้อง
ครับผม
ด้วย
ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่าได้รับใช้บ้านเกิดจริงๆจังๆแล้ว
แฟนบอลเยอะมาก
ครับ
ครับผม
นะครับพูดถึงตอนนี้เนี่ยตัวเองคิดว่าประสบความสำเร็จในอาชีพหรือว่าสายการเป็นนักฟุตบอลหรือยังครับ
ถ้าพูดแบบถ้ามองมุมมองผมนะ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ
อืม
ครับผมถ้าหลังจากนี้ต่อไปอีก5 ปี10 ปีจะยังคงอยู่ในสายฟุตบอลหรือว่าอาชีพนี้ต่อไหม
ถ้ายังไหวอะไรเงี้ยถ้ายังมีแรงมีอะไรก็ยังอยู่ในอาชีพนี้แต่อาชีพหลักผมคือรับราชการ
ครับ ได้
อืม
ครับ
นะฮะถามนิดนึงว่ารับราชการตำรวจ
ครับผม
นะครับกับอาชีพนักฟุตบอลมันมีอะไรที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างเอาที่เหมือนกันก่อนดีกว่า
เหมือนกันคือ ความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย
ต้องใช้ความสามัคคีในการทำงาน
ประมาณนั้นครับผม
นะครับแล้วสิ่งที่ต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนักกีฬากับข้าราชการ อะไรที่มันต่างกันบ้างที่พี่เน็ตเห็นชัดๆเลย
โอ้โห ต่างกันเยอะฟ้ากับแบบ การทำงานกิจวัตรอะไรเงี้ยครับนักบอลนี่แบบรอซ้อมบอล
ครับ
ครับ
ถ้าไปทำงานตำรวจนี่ต้องตื่นแต่เช้าอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
ครับ
ตื่นเช้าต้องเข้าเวรอะไรเงี้ยครับโอ้
ฮะ และอย่างนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสงสัยมากว่า
ครับ
แล้วพี่เน็ตแบ่งเวลายังไง ใน part ของการเป็นตำรวจด้วยเป็นนักฟุตบอลด้วยอะไรอย่างนี้
อ่า
คือมาตอนเนี้ยผมได้มาช่วยราชการอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ช่วยราชการผมก็แบบ ยังไม่ต้องทำงานมาก
อืม
ในของตำรวจอะไรเงี้ยครับก็อยู่ฝ่ายธุรการ
ครับผม ครับ
ครับเรื่องเอกสารอะไรเงี้ยครับไม่ต้องออกตรวจไม่ต้องอะไรอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ครับผม
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องราวของการเล่นฟุตบอลของพี่เน็ต
ครับผม
เล่นมากี่ปีแล้วครับในอาชีพฟุตบอล
ในอาชีพคือเป็นอาชีพใช่ไหมครับ
เป็นอาชีพหลักเลยครับ
เล่นมาประมาณ9 ปีครับ
9 ปีกับ
ครับ
BC เพื่อตำรวจ
ครับ
นะครับถามพี่ในก่อนดีกว่าว่าเคยมีจุดท้อไหมต้องมีแหละเนาะ9 ปี
อ่า
มี
ครับผม
ท้อที่สุดในชีวิตในการเล่นฟุตบอลครั้งนั้นเป็นยังไงครับ
ท้อที่สุดคือแบบ มันก็ไม่ที่สุดอ่ะก็คือท้อแบบว่าคิดถึงบ้านอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ผมไปกรุงเทพปีแรกอ่ะ
ครับ
ผมอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยผมไม่ไหวอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ซ้อมแบบคนบ้านนอกเข้าไปแต่แบบซ้อมไม่ไหวอะไรเงี้ยหนักแบบไม่ไหวละจะกลับบ้านเนี่ยจะหนีกลับบ้านผมโทรหาแม่ผมไงโ
อ่า ครับ
ครับ
ทรหาแม่ผมว่าผมไม่ไหวละผมจะกลับบ้านละอะไรเงี้ยแต่แม่ผมก็พูดประมาณพูดให้กำลังใจปลอบใจอะไรเงี้ย
ครับครับ
บอกว่าเอ้ยทนหน่อยนะลูกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยทนอยู่ต่อพออยู่ไปปี2
อืม
ปีมันก็เริ่มชินเริ่มอะไรมันก็ครับปรับตัวได้
เริ่มปรับตัวได้ นั่นเอง
ครับและพูดถึงนะฮะคติประจำใจดีกว่าคนเราบางทีการท้ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมี
ครับผม ถูกต้องรู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจนะฮะแต่ละคนก็ต้องมีแรงผลักดันของตัวเองสำหรับพี่เน็ต
ครับ พี่เนทเป็นยังไง
ของผมคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับไม่ว่าแบบอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผมคืออนาคตเนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงเนี่ยเรา
ครับ
ครับ
ไม่มีทางรู้หรอกแต่ว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยคือปัจจุบันที่เราเดินย่ำเท้ามันอยู่ตรงนี้
อืม
ครับผม
ทำให้มันดีที่สุด
ครับ
ครับ
นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของกฤษฎีประกอบของถ้าไม่ได้เป็นนักฟุตบอลไม่ได้เป็นตำรวจอยากเป็นอะไรครับ
ครับผม
จะเป็นครูครับ
อยากเป็นครู
ครูเนท
ครับผม
ถามว่าทำไมอยากเป็นครูพี่เน็ต มันหายากมากเลยนะผู้ชายที่อยากเป็นครูเนี่ย
พ่อผมแบบพ่อผมเป็นครูตั้งแต่เด็กไง
ครับผม
ผมเห็นพ่อผมทุกวันทุกวันเนี่ยผมคือความคิดแรกผมไม่คิดเลยว่าผมจะเป็นตำรวจ
อืม ครับ
ผมอยากเป็นครูอ่ะ
อืมคือซึมซับมาตั้งแต่พ่อตั้งแต่อะไรอย่างนี้ตั้งเด็ก
ครับผม ครับ
ครับผม
แต่เรียนไม่เก่ง <laughs> ครับผม
ก็เลยได้มาเป็นตำรวจแล้วก็เป็นนักฟุตบอล ครับผมวันนี้ครับภารกิจกว่างโกออน
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชีพครูแต่อย่างใด
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการใช้ทักษะเกี่ยวกับมือชูมือครับพี่เน็ตชูมือ
อ๋อครับ
ดูมือครับ
ชูมือครับผม
ครับ
ปกติใช้มือบ่อยไหมปกติเล่นบอลใช้แต่เท้า
อ๋อครับผม
นะฮะ ใช้มือทำอะไรบ้างทุกวันนี้
แปรงฟันไงหลักๆแปรงฟันกินข้าวแปรงฟัน
แปรงฟัน คิดนานเยอะแปรงฟันจะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อครับมีสับบ้างอะไรอย่างนี้
สับบ้าง
สับไก่ครับสับไก่อ่ะ
สับไก่ อย่างนี้วันนี้ครับเราจะให้นักฟุตบอลคนนี้เปลี่ยนจากการใช้เท้าบ่อยๆไปใช้มือบ้าง
ครับ อ่า เอาแล้ว
ลองทายดูเล่นๆดีกว่าว่าวันนี้ผมจะให้พี่เน็ตไปใช้มือทำอะไร
ไอ้ซ่อมรถ
ซ่อมรถ
อ๋อ
เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนยาง
ถามว่าซ่อมรถใช้มือไหม
ใช้อยู่
ใช้มือมันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ใช้มือ
ครับ
นะครับเวลาที่ไปเจอสนามกว้างๆแล้วเวลาช่วงหน้าร้อน
อ่า ครับ
ต้องวิ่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 งปุ๊บติดลมบนเขาเรียกอะไร สอยหลังมะม่วง
อ่าครับ
อันนี้ก็ต้องใช้มือ
อ่า
นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาเน็ตกฤษฎีประกอบของไปทำอาชีพอาชีพหนึ่ง
ครับ ที่ต้องใช้มือ
ให้คุณผู้ชมทางบ้านเดาเล่นๆว่าอาชีพที่ต้องใช้มือมากๆเนี่ยคืออาชีพอะไร
มากๆ อาชีพอะไร
อ่ะเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงภารกิจกว่างกอนครับ
ไปเลย
ฉันเอาโรตีเลยแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ
โรตี
นี่เนาะ
แล้วเรามารักกันไหมคนดี
<laughs> หัวนี่
เวสกา น้องนางทำไมโรตีได้ช้าจังเลยหรือคงเป็นเพราะว่าเธอนั้นจะสายนมมาเกินไป53เชยผู้เสร็จคนดีกันเดินเอามาให้
В слезах парнишка, ему соврала я немножко. Сдала подружка, должно быть, ей сейчас так стыдно. А мне что делать? И мне
แน่นอนครับสัปดาห์หน้าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องรอลุ้นอยู่นะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เวลามันหมดแล้ว
ครับ เวลาหมดแล้วเหรอ
ถูกต้องยังไม่ได้ดูเลยว่าเขาจะทำ
แต่ท่าทางลีลาได้นะ
เหรอ
หน้าตาพี่บอกว่าน่าจะไปขายผัดไทยมากกว่าขายโรตี
<laughs> ดูหน่วยก้านเขาใช้ได้นะครับส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมาดูซิว่ากูรูที่จะมาสอนทำโรตีนะครับให้เน็ตกฤษฎีประกอบของเนี่ยเขาจะเป็นใครแว่วๆมาบอกไปให้นิดนึงว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของเชียงรายยูไนเต็ดเลยล่ะ
ครับ เป็นแฟนคลับที่เรียกว่าติดตามทุกแมตช์ของเชียงราย
ครับผมหลายท่านเนี่ยนะครับอาจจะเคยเจอเขาในสนามนะครับนั่งตัวดำๆอยู่คนเดียว
สนามอะไรสนามหญ้าหรือเปล่า
บ้าสนามฟุตบอลดิ
เอาเหรอ
นะฮะส่วนสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนรายการใจดีของเรานะครับนั่นคือ
นั่นไม่ว่าจะเป็นลีโอนะครับหรือว่าจะเป็นทิพยประกันภัยนะครับรวมถึงธอส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับผม
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับกางเกงยีนสวยๆกางเกงยีนโบวี
โอ้ยใส่โบวีหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อไหร่รายการเราจะกล้องเต็มตัวก็คืออยากโชว์กางเกงอะ
อยากโชว์ใช่ไหม
ครับผมขอบคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียด้วยนะครับรวมถึงเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดเชียงรายนะฮะส่วนสัปดาห์หน้าอย่าลืมครับผม
ครับ ครับ
2 ทุ่มกว่าๆแบบนี้เจอเรา2คนได้ในรายการ
ครับ เชียงรายยูไนเต็ด TV ปี 2และอย่าลืมนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกการพนันเนี่ยไม่เอาแต่เทปที่แล้วบิ๊กแจ๊คบอกว่าราคามาแล้ว
ครับผม มาแล้วนะครับ
เครับเอาไงดี
เขาบอกว่าการพนันเนี่ยมีบ้านหมดบ้านมีรถหมดรถนะครับตอนนี้เดินอยู่
ครับ เดินอยู่นี่คือเดินแบบว่าเดินออกกำลังกาย
หมดตั้งแต่ฟุตบอลโลกปีที่แล้วนู่นน่ะ
ยังตั้งตัวไม่ได้เลยเหรอ
โอเคเดี๋ยวไปกินโรตีก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับ
อ่ะ ครับ
กินโรตีสักที
9 วันครับ
ไปด้วยโรตี กินโรตีสักที แล้วเรามารักกันไหมคน
ครับ
ตอนนี้ร้านบางนี่เหมือนของเล่นแล้วเนาะ ฮะ
มาดูครับ ยังไงต่อ
ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วเนี่ยทั้งวันได้200เนี่ย
อ๋อ นี่ทอด คุณผู้ชมดูครับตอนนี้ คุณบังอาจก็เอาแป้งที่เมื่อกี้นวดๆนะครับ เกาตูดบ้างอะไรบ้างก็นวดๆกันไปครับผม
ของอะไร
ต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ย กล้องห้ามแคบมากเวลาที่ CU ที่อาจารย์บังไลของเรา
ภาษาเขมรอินโดนีเซียญี่ปุ่นจีนไม่เวิร์กก็ฉันรักเธอไปเลยละกันเธอคงจะเข้าใจ